ดูก้อนนี้ดูก้อนนี้ใหญ่กว่าบุ้งกีอีก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า KOMATSU นะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะฮะ มี น้องคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดพี่ไม่ถ่าย KOMATSU ผมจะเลิกติดตามพี่แล้วนะ ก็เลยต้องมาจัดให้เขาหน่อยฮะ แต่ว่าไปก็ห่างหายไปนานเหมือนกันกับเจ้า KOMATSU ตัวนี้ จัดซะหน่อย เนี่ยเสียงเขานี่ไม่ต้องห่วงฮะเรื่อง KOMATSU จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน วันนี้ก็เป็นงานเอ่อเอาไปลงที่เดิมที่เดิมที่ว่า รถพ่วงเราต้องถอยลงนะ ชันชัน ตักสบายๆไปครับกองสต็อกไม่ได้งัดอะไรมากมาย วันนี้น้องเล็กเราอยู่หน้างานนะทำหน้าที่แทน ร้อยแปด เราก็ใส่ประมาณแปดสิบนะฮะแปดคือตัวแม่แปดคิว ตัวลูกสิบคิวรวมเป็นสิบแปดคิว น้ำหนักก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบสามสิบตันฮะเฉพาะเนื้อนะครับ บัลเริ่มเลยก้อนนี้บัลเริ่มเลย คุณผู้ชมเมื่อกี้ไอตัวน้องเล็กเราสามหนึ่งสาม อยู่หน้างานนะฮะทำหน้าที่แทนร้อยแปด ร้อยแปดเราไม่ว่างนะครับติด ปรับพื้นที่อีกหน้างานนึงนะฮะ นี่แหละครับงานเหมาะกับเขาเลยตัวเล็กๆคล่องตัวต้นทุนต่ำ ไม่ต้องห่วงครับผมก็บอกเป็นใบๆเป็นในๆก็คลิปหน้าเจอกันแน่นอนกับเจ้าสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี นะฮะ ก็จะมาบอกรายละเอียดในเรื่องของสเปคเขานะ อะไรยังไงแล้วก็เรื่องของระบบภายในระบบควบคุมด้วยนะครับ เจาะลึกเลยคลิปต่อไป กับสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี นะฮะ อุ้ยอุ้ย ของใหญ่โดนของใหญ่ เดี๋ยวดูก้อนนี้ดูก้อนนี้ใหญ่กับบุ้งกีอีก โอ้โห สถานสะเทือนครับผม บุ้งกี่รุ่นเจ็ดเขาสวยนะฮะผมชอบ ทรงเขาสวยเลยแหละ แต่พอเป็นเป็นรุ่นแปดอ่าเป็นตัวแปด เอ็ม โอ โอ้โหนี่ ผมดูแล้วมันไม่เท่าไหร่ ด้วยเรื่องของเล็บเขาด้วยฟันเขาฮะ ที่หุบเข้าไปด้านใน นะอันนี้ฟันเขาอยู่ขอบนะฮะ เขาอยู่รอบนอกเขาหมดเลย แต่ตัวเป็นตัว เอ็ม โอ นี่จะ อยู่ข้างในฮะ นี่ เริ่ม ดูโอ้โห โอ้โห ก่อนนี้ก็ไม่น้อยอีกแล้ว แต่มันก็เหมาะนะครับ เหมาะกับงานที่เราเอาไปทำถมสระถมอะไรเป็นน้ำๆอย่างเงี้ยครับ งานมันออกดีครับ สบายสบายฮะ เต็มเต็มอุ้มเลยนะฮะ เคลียร์ให้เรียบร้อย นี่ฟันเราเริ่มทู่แล้วนะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนนะฟัน แต่ฟันชุดเก่าของ เอ็ม โอ เหลืออีกเยอะครับฟันแหลมฟันดินโอ้โหตอนเราซื้อมาเยอะเลย ตอนนี้ยังเหลืออีกเพียบ เดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนกับรุ่นเจ็ดนี่แหละ เต็มเต็มนะเต็มเต็มบุ้งกี่เต็มเต็มอุ้มกันเลยทีเดียว เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณที่ตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามกันด้วยเด้อ จะขอขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับผม คลิปนี้ต้องจากไปก่อนในคลิปหน้าเจอกันด้วยนะครับกับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี รอชมได้เลยครับผมขอบคุณครับ ดูสิ ก่อนจากกันมีไฮไลท์ไฮไลท์ ปลาช่อนปลาไหล ดูแต่ได้มาไงต้องรอติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ ฝีมืออ้นนายอ้น <laughs> โอเคครับผม